ำ
อืม ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการปลูกจันผาปลูกด้วยกิ่งนะครับบางคนอาจจะว่าปลูกด้วยกิ่งมันจะติดไหมติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่คนทำนะครับอันดับแรกเรามาเตรียมดินก่อน นะครับเตรียมดิน เราเอามีดินอะไรปนก็เอาออกหน่อยนะครับเป็นหญ้าเป็นอะไรเอาออกหน่อย เอาออกหน่อย ครับลำดับต่อไป ก็นำ แกบดำ แกบดำมาผสมหน่อย <coughs> แกบดำมาผสมหน่อย ผสมผสมพอประมาณนะครับผสมพอประมาณ คลุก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 ให้มันเข้ากันหน่อย คลุกให้มันเข้ากันหน่อย ให้มันเข้ากันแล้วเราก็เตรียมกระถางที่ จะใส่นะครับ เตรียมกระถางที่จะใส่ เราดินใส่กระถาง ดินใส่กระถางแล้วแต่บางคนนะครับจะใช้แกบดำหรือว่า มูลของวัวควายผสมนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับถ้าดินมันมีปุ๋ยอยู่แล้วไม่ต้องใช้พวกนั้นก็ได้นะครับ เราดินใส่พอประมาณ ครับ ดินใส่พอประมาณ ขนาดนี้นะครับ ใส่ขนาดนี้ ครับ เราก็เอาต้นจันผาที่เราตัดมาจากกิ่ง หรือว่ามันหักมันล้มนะ ไม่ต้องทิ้งนะครับเอามาปลูก ปักลงครับจับลงดินจับลงลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็โกยดินใส่นะครับ ตักดินใส่ให้มันเต็ม ตักดินใส่ให้มันเต็ม รู้สึกว่าดินมันไม่พอนะครับเดี๋ยวผมขุดดินต่อ ดินดินดำทั่วไปนะครับ ดินบ้านเรา เป็นดินท้องไร่ท้องนาดินตามบ้าน ดินที่มันมีปุ๋ย ถ้ามันไม่มีปุ๋ย ถ้าไม่มีไอเชื้ออินทรีย์ต่างๆ เราก็ เอา แกบดำ นะครับ หรือที่มูลวัวมูลควาย มาใส่ ให้มันพอดีพอดี ไม่ต้องใส่มากนะครับ ถ้าใส่มากเดี๋ยวมันจะเค็ม มันไม่ติด ใส่ดินไปก็ประมาณ แค่นี้ก็โอเค นะครับ ติดแน่นอนไม่ตาย ก็ใช้เวลาประมาณก็ ถ้าเราลงกระถางนี้นะครับ มันก็ใช้เวลาสักเดือนกว่าๆเราไม่ต้องรดน้ำทุกวัน สองสามวันลดครั้ง นะครับถ้าลดทุกวันมันอาจจะทำให้ชื้นเกินไป มันไม่ติด สองสามวันลดน้ำทีอย่างนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ติดแน่นอน นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมคลิป นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณมากครับ